เมืองเบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาปลูกดอกหน้าแมวนะคะ เอาละค่ะ ไปช่วยกันปลูกนะคะ ว่าดอกหน้าแมวมันเป็นหน้าตายังไงนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะเขาเรียกว่าดอกหน้าแมวนะคะ คนไทยนะคะ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าดอกหน้าลิงนะคะ จริงๆแล้วนะไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ คนเยอรมันเขาเรียกว่า Stiefmutterchen นะคะ Stiefmutterchen แปลว่าแม่เลี้ยงน้อยนะคะ ก็คือมีแม่เลี้ยงคนหนึ่งนะคะ ประวัตินะคะ มีลูกสาว2คนนะคะ คือดอกถึงซ้อนกัน ดอกไม้ชนิดนี้ทนหนาวนะคะ ทนร้อนทนหนาว แล้วก็ทนน้ำแข็งด้วยนะคะ ก็คือจะช่วงฤดูเบ่งบานก็จะมีนานะคะ ก็คือปลายเดือนมีนาต้นเดือนมีนาก็แล้วแต่ว่าอากาศจะอบอุ่นขนาดไหนนะคะ สามารถปลูกได้ตรงที่ระเบียงนะคะ ที่ระเบียงแล้วก็เป็นไม้ประดับนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ปีหน้าเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ปีหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าดินยังอยู่ แล้วก็รากยังอยู่นะคะ ก็คือเดี๋ยวก็จะฟื้นขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือประมาณปี2ปีนะคะ อยู่ประมาณนั้นนะบางชนิดนะคะก็อยู่ถึง5ปีเลยนะคะ ทุกๆปีเขาก็จะเกิดผุดขึ้นมาเองของเขาอะค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือมันจะมีหลากสีเลย จะมีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว สีชมพูนะคะ แต่ที่ซื้อมานะคะ ซื้อมาแค่ สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะคะ ก็ได้มาแค่นี้นะคะ ก็เลยทำมาให้ดูนะคะว่า ดอกไม้ในเมืองหนาวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก็เห็นนะคะว่ามันมีคนไทยที่ปลูกในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเขาชอบอากาศที่เย็นนะคะ อากาศที่เย็น ทางภาคเหนือน่าจะปลูกได้นะคะ เชียงใหม่เชียงรายนะคะ น่าจะปลูกได้ ถ้าเกิดว่าเป็นแถบอีสานนะคะ คงแล้งนะคะ ก็คงจะฉีดพ่นน้ำอย่างหนัก ดูแลอย่างหนักเลยนะคะ เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ก็คือช่วงฤดูใบไม้ ผลินะคะ มันจะเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูของเขานะคะ ดอกไม้ใบไม้ต้นไม้แต่ละชนิดเขาจะมีฤดูกาลของเขาอยู่นะคะ ว่าชนิดไหนจะมาประมาณเดือนไหนนะคะ มันก็จะมีการศึกษานะคะ ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้พืชพันธุ์ของประเทศเมืองหนาวนะคะ พอปลูกเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลย ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะ ลมไม่แรงนะคะ แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยครึ้ม อากาศแปรปรวนมากๆนะคะ ตอนแรกก็มีแสงแดด สาดส่องอยู่นะ อยู่ๆก็มี เมฆหมอกปกคลุมนะคะ แล้วก็จะต้องตกใจนะคะ เห็นนะคะ อันนี้คือลูกเห็บค่ะพี่น้องเอ้ย ลูกเห็บเยอรมันค่ะ เป็นก้อนเบ้อเร่อเลยนะคะ จะว่าลูกเทนนิสก็คงจะใหญ่ไปนะคะ ก็คง เท่าหัว นิ้วก้อยเนี่ยประมาณนั้นนะคะก็คือประมาณนะเหรียญสลึงนะคะก็ประมาณเหรียญสลึงอะใหญ่อยู่นะ ผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ก็ จำไม่ได้นะคะเพราะว่า ไม่ได้วัดนะคะละลายก็เร็วด้วยนะคะเห็นไหมคะเทลงมาเห็นไหมคะ เนี่ยชัดเลยนะคะอันนี้คือลูกเห็บค่ะพี่น้องลูกเห็บเยอรมันลงนะคะ คือจะเลยเห็นไหมคะ เรามาดูด้วยกันนะคะว่าการปลูกพืชพันธุ์นะคะ แล้วก็กับสภาพอากาศแปรปรวนจะไปรอดไหมเนี่ยค่ะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ โอ้ต้นไม้ของฉันอันนี้คือต้น อะไรเนี่ยต้นเคลนะคะเห็นเพาะเคลไว้นะคะ แล้วก็ เมื่อไหร่เนาะอากาศจะอบอุ่นสักทีจะได้กลิ่นดอกไม้ที่อบอวลนะคะหอมกรุ่นไป
ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนี้ด้วยค่ะ